สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนมื้อนี้มีหลายอาจารย์มีหลายข้อมูลมาติดตามกันเลยค่ะ ใบนี้เป็นแนวทางล่างของแอดกลมเกตุนุตินะคะ อาจารย์ให้แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเก้า เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่เก้าห้า ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์แปดสามค่ะ ใบนี้เป็นแนวทางของหลวงปู่ชัยนะคะ อาจารย์ให้สามศูนย์สามหนึ่งสามเก้าสามแปดสามเจ็ดสามหก หกศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกแปดหกเจ็ดหกหกค่ะ ใบนี้เป็นแอดใบหอมนะคะ อาจารย์ให้สามตัวบนนะคะสามแปดหนึ่งสามเก้าหนึ่งห้าสามหกห้าแปดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าแปดหกสามแปดหกห้าสามหนึ่งสองตัวอาจารย์ให้แปดสามแปดหนึ่งแปดหกสามหกเก้าหนึ่งเก้าสองแปดสองสามหนึ่งค่ะ ใบนี้เป็นแนวทางบนนะคะ อาจารย์ให้สามห้าหนึ่งสามห้าเจ็ดสามเก้าหนึ่งสามเก้าเจ็ดหกห้าหนึ่งหกห้าเจ็ดหกเก้าหนึ่งหกเก้าเจ็ด สองตัวอาจารย์ให้สามห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดค่ะ ใบนี้อาจารย์ให้บนสามศูนย์แปดศูนย์แปดสามห้าแปดห้าแปดล่างสามห้าห้าสามค่ะ ใบนี้เป็น @สจ การช่างนะคะ อาจารย์ให้สองตัวบนล่างนะคะสองตัวอาจารย์ให้ สองห้าสามห้าสองแปดสามแปดสองเก้าสามเก้าค่ะ ใบนี้เป็นของอาจารย์เอกเมืองชลนะคะ อาจารย์ให้เด่นเจ็ดรองห้านะคะ ให้เจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดสี่เจ็ดแปดสาม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าแปดศูนย์แปดห้าเจ็ดแปดศูนย์ห้าค่ะ ใบนี้เป็นของคนใจรักนะคะ อาจารย์ให้เก้าสามหกแปดสามหกศูนย์สามเก้าศูนย์สามแปดหกสามเจ็ดศูนย์สามเจ็ด ล่างอาจารย์ให้ห้าสองเจ็ดสองเก้าสองศูนย์สองค่ะ ใบนี้เป็นแนวทางบนของอาจารย์นัดนะคะ อาจารย์ให้มาสองใบนะคะ ใบแรกอาจารย์ให้ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งค่ะ ใบที่สองอาจารย์ให้สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งค่ะ ใบนี้อาจารย์ให้มาสองใบนะคะ อาจารย์ให้แนวทางสามตัวบนกับสองตัวนะคะ ให้เซฟไว้นะคะ ใบนี้อาจารย์ให้เจ็ดสามเก้าสองห้าสองเก้าห้าเก้าค่ะ ใบนี้อาจารย์ให้วิ่งลูดสองกับสามนะคะสองตัวอาจารย์ให้สองเจ็ดสองแปดสองศูนย์สามเจ็ดสามแปดสองสามกันสองสองนะคะ ใบนี้สองตัวบนแอดยืนนะคะ อาจารย์ให้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าค่ะ ใบนี้เป็นแนวทางแผ่นฟ้านะคะงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เขาหนึ่งหานะคะ งวดนี้อาจารย์ให้สองเจ็ดสองห้าค่ะ ใบนี้เป็นแนวทางของแอดกลมนะคะ อาจารย์ให้สองตัวบนมานะคะ เซฟไว้ค่ะ ขอขอบคุณทุกอาจารย์ที่ให้ข้อมูลมาเป็นแนวทางนะคะ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับช่องมารวยนำโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ